วันหยุดแบบนี้มาสปากระเป๋ากับน้องใบโปรดที่โบใช้ทุกวันแต่ไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะก็จะเขียนกระเป๋าโดยการใช้ลิปสติกให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะ
โบ
ว่าเวลามือเราเปื้อนเครื่องสำอางเวลาจับกระเป๋ามันจะเปื้อนแค่ไหน
โบได้ชุดสปากระเป๋า Luxury จากร้านสปากระเป๋าชื่อดังมา
มาดูกันค่ะว่าของเขามีอะไรบ้าง สเต็ปแรกจะเป็นโฟมสำหรับหนังแท้นะคะ มาพร้อมแปรงขนม้าค่ะ และครีมน้ำนมบำรุงหนังใช้กับถุงมือแกะใช้ขัดเงานะคะ ยังมีสเปรย์กันน้ำและ deep cleaner สำหรับผ้าซับในและหนัง พี ยู แถมผ้าไฟเบอร์มาให้และคู่มืออีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือ box set สปากระเป๋าที่โบได้มาทั้งหมดนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มทำสปากระเป๋ากับโบกันเลย
วันนี้โบจะเลือกทำความสะอาดกระเป๋าหนัง พี ยู และผ้านะคะ สเต็ปที่ หนึ่ง เป็นขวดนี้เลยค่ะ Deep Cleaner ใช้สำหรับผ้าซับในและหนัง พี ยู ทุกครั้งที่เราใช้นะคะ เราต้องเขย่าขวดก่อน จากนั้นก็ฉีดมูสลงไปได้เลยนะคะ เราจะเห็นฟองขาวๆ นุ่มๆ แบบนี้ ตัวนี้เราจะใช้คู่กับแปรงขนม้าค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ขัดเบาๆ ให้เป็นวงกลมค่ะ คราบเครื่องสำอางก็จะลอยขึ้นมา จากนั้นเราใช้ผ้าไฟเบอร์นะคะคราบเครื่องสำอางออกเบาๆ
เช็ด แต่เบา
ถ้าเรายังรู้สึกว่ายังไม่สะอาด เราสามารถทำซ้ำได้ อันนี้โบขัดแค่เพียงรอบเดียวนะคะ แต่โบยังเห็นว่ายังมีคราบ โบจะเพิ่มรอบสองเข้าไปนะคะ
ขั้นตอนก็เหมือนรอบแรกที่เราทำเลย
หลังจากที่ได้ทำความสะอาดสองรอบแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าสะอาดขึ้นค่ะ รอบสองจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเครื่องสำอางจะจางลงจากที่ผ้าไฟเบอร์นะคะ
ดู
รอบสองจะจางกว่ารอบแรกมากเลยค่ะ เราทำความสะอาดกระเป๋าสเต็ปที่หนึ่งเสร็จแล้ว มาต่อสเต็ปที่สองเลยค่ะที่สองครีมน้ำนมบำรุงหนัง
สเต็ป
เราจะใช้คู่กับถุงมือแกะ ใช้ขัดเงาให้เกิดไฟฟ้าสถิต คือเลิศมากแม่ หยดแค่หยดเดียวเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราจะใช้ถุงมือแกะถูๆขัดขัดกระเป๋าของเราไปค่ะ ตัวครีมน้ำนมจะทำให้กระเป๋าของเราชุ่มชื้น และยังเคลือบเงาอีกด้วย และมาต่อด้วยสเต็ปที่ สาม Water Stop เป็นสเปรย์กันน้ำกันดูดสีเชื้อราและสี fade ยังป้องกันฝุ่น
แถม
ป้องกันแสงแดดได้ดีอีกด้วย
หลังจากที่ทำสปากระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเหมือนได้กระเป๋าใหม่อีกครั้ง
ใครอยาก
สปากระเป๋าเหมือนได้กระเป๋าใหม่เซ็ต
ต้อง
box Luxury Bag Spa นะคะ